มานั่งลงนั่งลงเดี๋ยวแม่พากินมาสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้ามื้อนี้ส่องกบ พาชมพาชิมบ่
อันนี้
สิพามากินผลไม้ อันอยู่บ้านนอกบ่ฮู้ว่าหมากอีหยังฮู้แต่ว่าอยู่บ้านเอิ้นบักยาง นี่หน้าตา เห็นบ่น่ากินบ่พี่น้อง เบิ่งสิพาเบิ่ง
นี่ตา
เบิ่งเบิ่งสิพา เบิ่งสิพาให้เบิ่งมันเป็นจังไดพี่น้อง
อันนั้น
เบิ่งเบิ่งหน้าตามันเป็นจังซี่นี่เบิ่ง
อันนี้ตา
จ้าแม่จ๋าสิพาให้เบิ่งมึง
อันนั้นเอาแต่
เบิ่งเบิ่งพาพี่น้องกินเบิ่ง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 หน้าตามันสิเป็นแบบใด มันสิเป็นรสชาติแบบใด นี่
แต่
ปลาแล้ว
แต่มามา
นี่หน้าตามันสิเป็นจังซี่ มันสิเป็นคือ คล้ายๆกับบักมังคุด ข้างในมันสิเป็นเนื้อใสๆขาวๆมียางนิดนึง เดี๋ยวแม่เดี๋ยวชิมมึงน้องกาแฟชิมมึงบอกพี่น้องนำ รสชาติเป็นแบบใด หวานบ่ โอ้รสชาติเป็นแบบใดหวาน หวานบอกเบิ่ง หวานเดี๋ยวแม่จ๋าชิมมึงเด้อ เออแม่ชิมมึงเด้อ อ่ะ
น้ำน้ำนมนม
รสชาติ ออกหวานหวาน
อ่ะ
ฝาดฝาดๆนิดนึง
อันนี้มึง
จ้า โอ้หวานแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง
แ
มึงมึงแม่มึงแม่นี่มึงพี่วากินไหม พี่วากินด้วยไหม เดี๋ยวแม่ผ่าให้ เดี๋ยวแม่ผ่าให้เด้อ โอ้โหอร่อยมากเลย
กินนม
มันหวานหวานมีฝาดนิดนึง มีของพี่วา เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้ใสๆ
เออของพี่บาไป
คนละลูก
อันนี้เนื้ออะไรน่ะ
ลูกกินเนื้อแม่กินเปลือกเด้อพี่น้อง เออ นี่เห็นบ่นี่
แม่อันนี้มันเปลือก
เออ นี่ละเปลือกนี่ แม่จ๋ากินเปลือกนอกมันหวานหวาน โอ้ย นี่ จิ้มมาเป็นสิ โอ้แซ่บ แซ่บแซ่บแม่แม่ เดี๋ยวแม่มึงทายมึงเป็นตัวนี้มั้ง
น่าแซ่
โอ้ อันนี้คือสุก
คือสุก
อันนี้คือหน่วยเหิม
ปลาแม่
โอ้บ่ หน่วยไม่ค่อยสุกเนาะ
ไหน
แมน ถ้าสุกแห้งๆก็แซ่บ
มันถือนางแท่ง มันแบบ
แม่สิกินให้เบิ่งนี่แม่สิกินให้เบิ่งนี่กินทั้งหน่วยเด้อนี่ เห็นบ่นี่โอ้ยน้ำหวานมันย่อย
เอาเป็นเพลง
แซ่บ รสชาติ
รสชาติ
นี่คือเม็ดมัน
นี่คือเม็ดมัน
เม็ดสีดำ
สีดำ สีดำ
เนื้อมันจะเป็นกลีบๆ เหมือนบักมังคุด
แม่ บ่สีดำ
เออ แม่จ๋าฮู้แล้ว บอก FC เบิ่ง แซ่บบ่ FC กิน เออ บ้านเอิ้นข่อยบักยาง แต่ว่าบ้านอื่นบ่ฮู้ว่าเอิ้นหยังพี่น้อง นี่ หน่วยมันจะเป็นแบบนี้ เห็นบ่
แบบนี้
หวานเด้พี่น้อง
แบบนั้น แบบนั้น หวาน หวาน
หวาน
หวาน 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 หวาน
เนื้อตัวติดเปลือกมันนี่แซ่บ เอากระสอนจิ้ม อย่าเอาถิ่มเด้อ
แม่ แม่
เออ
ซื้อมาว่าซั่น
พี่น้องอาจจะถามว่าเอามาแต่ไสเนาะ
มาแต่เฮือน
อัน ซื้อมาแต่บ้านยายในบ้าน
เหมือนยาย
อันพอดีขี่รถผ่านน่ะ เห็นมันดกดก ก็เลยซื้อมาซิมเบิ่ง มันเป็นรสชาติแบบใด เห็นแต่เขากินเบิ่ง เห็นแต่เขาว่ามันแซ่บ
เจ้าแม่กิน
แซ่บแซ่บ
ไปชม
ซิมเบิ่งมันแซ่บอีหลี
แม่อยากเอาโน่นนี่มาชิม
เอาตัวใด เอาตัวใด
มาชิม
อีหล่ากินหมดละตัว ขอบคุณค่ะ FC ก่อน ขอบคุณค่ะ ที่เบิ่งหนูกินเด้อจ้า อยากให้หนูกินหยัง อยากให้หนูกินอะไร หรือว่าผลไม้อะไร บอกหนูได้ คอมเมนต์บอกหนูได้ หนูจะซื้อมาชิมให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ น้องกาแฟ
เอาไปกินอันนี้
ฝากกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะ ก็ช่องกบพาชมพาชิม น้องใหม่ อาจจะบ่ <laughs> ฮู้เว้า <laughs> อยากอายกล้อง <laughs> ส่ำนี้ละพี่น้อง เบิ่งหาเบิ่งเด้อ แบบนี้บ้านใดมี บอกคอมเมนต์มาบอกแน่ว่ามันเป็นแบบใด สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วุ่นวายขายปลาแดกกินเบิ่ง เจ้าเห็นข่อยกินบ่ เป็นตาแซ่บบ่ เจ้าคือมาลักกิน
กินแล้วนี่ไม่ถูก
โอ้ย อย่างมันหลายแฮงได้อ้วน
ไอ้ไม่เฮีย
มันฝาดๆ นำ
แม่เปิดอันนี้ให้แน่ แม่เปิดอันนี้ให้แพ่แน่
ฮะ
นี่
มันบ่สุก มันบ่สุก กินบ่ได้ลูก
กินบ่ได้ว่ะ กินบ่ได้ อันนี้กินได้ด้วย แบบ
พี่วากินอีกไหม
เอาลูกนี้
กินอีกไหม
เอากินอันนี้ลูกมึงเลย แม่ว่าเอานี่ ว่าดูว่ากันนะ แม่ว่า ปาดเองนี่ ปาดเองนี่ นี่ปาด
แซ่บบ่ ไม่เป็นไร ลักกินหลังกล้อง เอ้า นี่จิ้มอัน กินอันนี้มันนี่แซ่บแฮง ไอ้พ่อจิ้มมั้ง อ่ะ
กินนะ อันนี้ นี่ นี่
เอาไว้ให้เคี้ยวกินหน่อย
เดี๋ยวกิน อ่ะ ลูก ลูก อ่ะ เอ๊ะ มันสุกไก่